สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่หลักคนกำลังสิมาเป็น เอฟ ซี เยติ๋วจ้า <laughs> ขอบคุณทุก love ทุกรักจ้าทุก subscribe จ้าที่เข้ามาชมเยติ๋วเนาะค่ะเนาะ จ้า วันนี้ก็อาหารเวียดนามจ้าขนมข้าวเกรียบอ่อนจ้ากับหมูยอ หรือขนมข้าวเกรียบปากหม้อนะคะเนาะจ้านี่ค่ะ สามชิ้นนี่จ้า จ้า สามชิ้นนี่ห้าสิบบาทนะคะ หมูยออีก หมูยออยู่บ้านจ้ะหั่นใส่เอง น้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะ น้ำจิ้มถั่ว มาค่ะเด้อมากินนำกันจ้า ยายก็จะบ่ให้เห็นน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะเอาเห็นแต่กล้องซ้ำเฮานี่เนาะค่ะ หมูยอ นี่ หมูยอเจ้าประจำค่ะ มาเด้อ กินนำกันสุขุสุขคนจ้ะน้ำจิ้มถั่วคือเก่าได้อจ้ะเด้อ อืม อ้ำคำแรกมา กินด้วยกัน อืม อันนี้ขนมปากหม้อแบบโบราณนะจ๊ะแป้งเพิ่นจะโม่เอาจากจากข้าวเจ้า อีกเจ้าหนึ่งจะใส่แป้งสำเร็จแต่เจ้านี่จะใส่แป้งโบราณเฮ็ดสูตรโบราณนะจ๊ะ แซ่บจ้ะเป็นอาหารเช้าเด้อค่ะเด้อ จะเป็นอาหารเช้า นักท่องเที่ยวมา ในร้านแดงแหนมเนืองก็มีขายจ้ะ เส้นโบราณจะมีร้านแม่อูดผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ นอกนั้นเขาเจ้าจะใช้แป้งสำเร็จเบิดจ้ะ แต่กี้เพิ่นโม่หิน เปลี่ยนจากโม่หินมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโม่ไฟฟ้า น้ำจิ้มถั่วนี่ยายจะเพิ่มพริกป่นลงไปอีก ยายมักเผ็ด ร้านเพิ่นจะมีขายอะ ไอ้ปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ พิซซ่าเวียดนาม ขนมปากหม้อ ขายแต่รุ่นยายเพิ่นมาเลยจ้ะ แต่รุ่นแม่เพิ่นขายยายติ๋วก็น้อยๆอยู่ ขายจนเป็นสอนสาวลูกมาเฮ็ดแทนหมุนแทน แม่เฒ่า คนยวนจ้ะ เพิ่นขยันมากๆเลย นะ
เอาหนูนั่งดีๆทำไมดูใกล้จังจอใหญ่ก็ดูใกล้ จอเล็กก็ดูใกล้คืออะไร ไม่กลัวตาบอดหรือไง
ราดเลยจ้ะ ราดเลยราดเลย เผ็ด อืม ยายลืมบอกกินแล้วเลยค่ะยา อืม พริกน่าละ เบิด ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกซับทักไข่เลยค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย